ถ่ายวีดิโอครับ
เรียนเชิญท่านที่เกษียณหันหน้าออกมานิดนึงนะคะเดี๋ยวจัดเก้าอี้แป๊บหนึ่งค่ะพี่ขา หันหน้าออกมาจะได้สะดวกนะคะ ค่ะพี่น้องเพื่อนฝูงของเราเข้าไม่ถึงเลยค่ะ ค่ะหันหน้าออกมาแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อความสะดวกค่ะ ค่ะ จัดเป็นแถวใหม่ก็จะดีนะคะจะได้เข้าถึงทุกคนค่ะ นั่งเป็นแถวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกท่านค่ะเพื่อความเป็นระเบียบนะคะแล้วก็สะดวกนะคะเพื่อความสะดวกนะคะขอเรียนเชิญพี่ๆที่เกษียณนะคะได้มานั่งด้านนี้ค่ะ นั่งเป็นแถวนะคะจะได้ เข้าถึงนะคะพี่น้องเพื่อนครูของเราที่จะมาผูกข้อมือให้จะได้เข้าถึงทุกๆท่านนะคะจะได้สะดวกเข้าออกนะคะ ค่ะเรียนเชิญนะคะพี่น้องเพื่อนครูที่เคารพรักทุกท่านนะคะค่ะขณะนี้นะคะพี่ๆพ่อครูแม่ครูของเรานั่งเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะนะคะ ได้รับเกียรติจากทุกท่านนะคะได้มาให้ความอบอุ่นและก็มาให้เกียรติในค่ำคืนของ วันมุทิตาจิตในค่ำคืนนี้ค่ะ แสงเรืองที่สร้างประเทศทั่วเมืองไทย ที่บ้านครูคนน้อยใหญ่โอ้อุทัยไม่ได้แล้ว ในยากไรได้เอ่ยบนไกลยังไกลถึงมา ครูนั้นยังลำพองในเกียรตินิรันดร์เสมอ มา จิตเป็นน้องในป่าของไทยถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ โอ้อุทัยไหลน้ำตา กลับบ้านมีฝันวันวันต่อไป อาศัยน้ำตา ครอบครัวไกล ลา ไม่ว่าไป อยู่ไหน ครูเทียมประจำที่สายคุณได้เลย เห็นสิทธาอยู่พร้อม หน้า ต้องรีบมาทำการสอน เวลาที่จะเดินทางบุตรการพักผ่อน ไว้ ไป ป่าดอยให้หอมแดนสถานอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้สึกชื่นใจ แม้ที่คำก็ยังมนต์ใด สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้มาด้วยหนักหนา ความสู้ทน ศรัทธาสั่งสมฝึกมาหลาย ปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวเพียงขอให้ เด็กของไทยโลกนี้ธานี ได้มีความรู้ผู้ช่วยเชิดชูให้ไทยผ่องสี ครู ภูมิใจที่สมความมันยา ตรากตรำมา ที่ผิว เวทีแห่งพนา ที่อยู่บนดอยเสียตัว อยากหาผู้ใดปรายพรำเด็กตัวน้อยคอยแสงอารยธรรม เพื่อส่องเจือจุนล้นนำให้ความรู้สิวิไล ดังแสงเรืองรองที่ส่องพนา ถึงจากไกลสูงเทียมฟ้า ความรักเมตตาพาไกล ท่ามกลางเด็กน้อยปากคูบนดอยสุขใจ อบอุ้มส่องชีวิตไทยเสริมค่าของไทยเทียมกัน ครูบนดอยดุจแสงหิ่งห้อยดาวฟ้า สกัดความมืดนานา ส เสริมปัญญาของมัน สถานะที่ ลบลีสุขสารพันเขาอยู่อย่างผู้สร้างสรรค์สงครามของผู้ให้ จากแสงเลือนลางระหว่างยอดดอยเริ่มส่องประกายใหญ่น้อยความรู้เรื่องดอยน้อยใหญ่ และครูบนดอยผู้คอยสร้างสรรค์ชาติไทยยังต้องรำเพ็ญแข็งใจ พอได้อุ้มชูครูดอย ครูบนดอยดุจการหิ่งห้อยกลางป่า ขจัดความมืดนานา สร้างเสริมปัญญาคงมั่น สถานะที่ลบลีสุขสารพันเขาอยู่อย่างผู้สร้างสรรค์สงครามของครูผู้ให้ จากแสงเลือนลางระหว่างยอดดอยเริ่มส่องประกายใหญ่น้อยความรู้เรื่องดอยน้อยใหญ่ และครูบนดอยผู้คอยสร้างสรรค์ชาติไทย ยังต้องรำเพ็ญแข็งใจ พอได้อุ้มชูครูดอย
สดสบายงามตา
ขอเรียนเชิญร่วมร้องเพลงด้วยกันเลยนะคะ
กำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจให
ค่ะมอบ้แล้วก็ยืนหน้าเวทีนะคะ
เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะท่านคุณครูที่รักทุกท่านมอบดอกไม้แล้วก็เชิญร่วมถ่ายรูปหน้าเวทีเลยนะคะแล้วก็ร่วมร้องเพลงด้วยกันเลยค่ะ
ต่อแส ง ไม่ถอยแรงอับปลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ก็ดอกไม้แทนลูกศิษย์หัวใจน้อยๆนะครับของคุณครูแล้วก็ของนักเรียนนะครับของศิษย์ ขอคารวะครูนะครับ ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ก็มอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงส่งสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ คุณ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะอย่าเพิ่งลงนะคะ เราขอภาพประวัติศาสตร์ก่อนท่านผู้เกษียณอายุอย่าเพิ่งลงนะคะ ท่านผู้เกษียณอายุอย่าเพิ่งลงนะคะ ท่านผู้เกษียณอายุยืนบนเวที อันดับแรกขอตัวแทนกลุ่ม14ก่อนค่ะสมาชิกกลุ่ม14ก่อนเอาทีละกลุ่มนะคะจะได้พร้อมกันนะคะ ท่านผู้เกษียณอยู่บนเวทีกลุ่ม14เชิญค่ะหน้าเวทีค่ะ ขอเชิญคณะครูกลุ่ม14ทั้งหมดค่ะ เชิญเก็บภาพด้วยค่ะจะได้เป็นร่องรอยหลักฐานนะคะ
เอานักห้องทรายกันเลยสิไปถ่ายรูปสัน
ขอเชิญกลุ่ม14ขอเก้าอี้แถวหนึ่งก่อน
ใจ
ใช่ ขอเชิญกลุ่ม14ทั้งหมดก่อนค่ะ กลุ่ม14คณะครูกลุ่ม14ทั้งหมดนะคะยืนแถวหนึ่งแล้วก็นั่งแถวหนึ่งนะคะ
มันน้องร้องไห้
เดี๋ยวกลุ่ม 15ค่อยต่อรอบนะคะโพสีวิทย์ก็ทีหลังนะคะ
เพราะไม่มีใคร ปลอบใจ สักคน
หรือจะโพสีวิทย์พร้อมไปเลยก็ได้นะท่านผอเนาะโพสีวิทย์พร้อมนะคะกับกลุ่ม14นะคะ
กำลัง
เอานั่งข้างหน้าด้วยนั่งแถวด้วยนะคะ ภาพประวัติศาสตร์นี้มันหายากนะคะเราไม่ค่อยได้ tag team กันนะคะ ช่วยยกเก้าอี้อีก3ตัวค่ะ คุณครูคะคุณครูขอมือที่แข็งแรงค่ะขอเก้าอี้อีก3ตัวนะ อ่ะพร้อมนะคะกลุ่ม14นี่แหละสวยมากค่ะสวยมากนะคะ สวยมากอย่าบังกันย่อๆลงนิดนึงนะคะ เอาโค้งอีกนะคะได้ไหมคะ สวยค่ะสวยค่ะ เป๊ปซี่ค่ะ ภาพประวัติศาสตร์ที่เราจะเอาขึ้นเฟซนะคะขึ้นเฟซขึ้นไลน์มันจะอยู่ในโลกออนไลน์ตลอดไปนะคะสวยค่ะอ้าวนะค่ะอีก2 นาทีนะคะอีก2 นาทียิ้มค่ะยิ้ม นะคะ สวยมากค่ะสวยมาก โอเค หมดเวลาค่ะหมดเวลาเรียนเชิญนะคะ ต่อไป
ไม่ยอมจิต แท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง ขอโทษนะคะ ขัดข้องทางเทคนิคแป๊บหนึ่ง
ได้รับโออายน้องหัวใจส่งไปทุกวันเติมแรงสู่งานช่วยไอ้นั้นเดินลุยต่อไป ว่างงานโทรหานัดสบตาเวลาเหงาใจ เนิ่นนานเท่าไรจำได้ไหมที่เฮาพบกัน ก็ยังยืนยันบ่แปรผันแม้ผ่านวันคืนบ่เคยมีคนอื่นมาแทนใจได้เลยสักวัน อายอย่ากังวลแม้บางคนอาจคอยรุกรานอยู่ใสไว้ใจกันอยู่ทางฝันเพื่อวันสอง เรา สุขหรือเศร้าสีมีเฮาเคียงข้างกันอยู่สุขหรือเศร้าสีมีเฮาเคียงข้างกันอยู่ก้าวไปสู่จุดหมายข้างหน้าที่ใต้ผ่านฝ่าฟัน อายอยู่ทางนั้นคิดฮอดกันบังแม่บ่น้อเฮ็ดงานเหนื่อยบ่น้องยังรอขอเป็นแรงใจ มีหยังให้ซอยบอกโลดเด้อน้องสิเฝ้าไป หยิบผ้าเย็นให้ซับเหงื่ออายจงใจเด้ ฝ่าฟันปัญหาตลอดเวลาในทุกเส้นทางถนนลาดยางหรือเป็นทางขึ้นเขา มา ขอยืนเคียงข้างส่งเสบียงกำลังใจมา ยืนคอยสบตาเป็นคนแรกอยากอายโรยแรง ขอเป็นแป้งเย็นหอมหอมท่ายอมใจมนขอเป็นแป้งเย็นหอมหอมท่ายอมใจมนขอเป็นคนที่ปรับทุกข์ได้ยามอายมนมองเป็นคือน้องใส่ของเรือแสนเป็นคือแฟนและชุ่มใจยามจองยามคัดขอไปมองเป็นคือหมูหาทางซอยอยู่บ่แห้งอายได้สู่ทางคอยเติมพลังให้ทางโทรจิต ส่งไปสะกิดให้อายมีแรงใจ อยู่ใส่กะยาให้หูว่าน้องหักอายทุกเส้นทางใจขอเคียงกายอายเดิน ถ้าเชิญอีหยังบ่ยานถ้าเชิญอีหยังบ่ยานถ้าเฮามีกันและกันตลอดไปฟังใจแทนหมอนให้นอนอุ่นข้างอายกอดได้มีบ้านทางเงาห้างสองเฮาบ่ต้องยานคนแย่งห้างสองเฮาบ่ต้องยานคนแย่ง ใจ แดงแดง ไว้เด้อ อาย ค่ะเราก็มาช่วยสร้างสีสันหน้าเวทีนะคะให้สนุกไปด้วยกันนะคะ เอาไมค์เราก็
มันอายหลาย มันอายหลาย ลืมได้เวลาวดีเอาไว้ที่นี้แต่ว่าเอาไว้ที่นี้แต่ว่า หมดใจ หมด หมดใจ ลำบากกลากลำเพียงใด จะอยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างพออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ขอบคุณมากค่ะ เป็นผู้ ฉันทำแม่นั้นทำแม่อายนั้นบ่ เราทางใจ หวังใจอายเป็นผู้เคียงสองน้องก็ยังฟังใจ ว่าแต่ไปมา ทำใจสู้ปีนผู้ผาแกงปีนกำแพงสันฟ้าบ่มีอย่างสิ้นใจ ขอแต่ได้เพียงพี่เพียงน้องไอ้สิยังมันตีน้องบ่มียอมแพ้
ตายหลายแน่ หวังตายหลายแน่ อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจจนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ขาดใจ ขออยู่เคียงขาดใจ ขออยู่เคียง ร่วมคู่ และร่วมเคียงขอแค่เพียงได้เคียงกับหน้า ขอแค่เพียงได้เคียงกับหน้า โอ้ยเราจะเชื่อแล้วดอก กันเคยฝันเมานี้ไอ้ผู้มีลันฝ่าพลาลองฟังดี หนึ่งสี่ดินหนึ่งใจใจบอกบ่ได้ข้องคงทองเชื่อชมกันได้ วาสนาสิ้นตาได้ไกลยาวคำพ่อแม่อายเบาเบาน้องไล่นี้ บุญชาตินี้บ่ได้ที่เคียงสองชาตินี้ขอจองคือขอเคียงอาย ขอบคุณค่ะ
ตุ้มเป้ลาลาเลตุ้มเป้ลาลาเลตุ้มเป้ ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาป้องกระท่อมนานอนเห็นทั้งขาโดเดพักแผ่นพันดวงอยู่กระท่อมกลางนาไปเด็ดยอดมากินกันทุ่มเทไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องของลำบากตามตามต้องคนถึงคนเทป่ารถมุกกาต้มปลาต้มข้าวต้มไก่ได้บอกขามากินกันด้วยเด้น้ำพริกมีมะกอกกินกอกระเด้าเข่าตัวลาบพอลำลาบพอเป็นเด็กสาโทนาวันพากันสองหนุ่มซุกไว้ในบุญหมอไผ่ไม่มองทิ้งไปตัดมาริกินคนแล้วก็บอกเอาจนที่จะต้องเมาชวนเมาเซละเลตุมเปละละเลตุมเปละเลตุมเปละละเลตุมเปละละเลตุมเป ตุมเปละละเลตุมเปละละเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งละอีนางดิ่งบ่ละจำได้ไหมเรากันคุณหัวทะเลในที่คนดิ่งละอีนางคนโส พอถึงสายลมก็กระติดลมเลพี่สาวน้องชักพี่ชักมันน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาจนได้สายบ่อเราพันกันหุ่นเมที่เคยนำงานเราพันเสียงธนูเสียงดังเขายามลมทันเล เป่าลูและธนูใบลาเสียงดังสนั่นมีมนต์เสน่ห์เอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดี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 เดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ ขอเสียงหน่อยครับ ผมต้องรับแล้วที่นึกว่าภาพเราดูถึงเพชรก็ทำบ้านเรือนอนตาแข็งแล้วชวนหลอนนอนตาแกงดูดาวที่ตะเก ดาวตะเกหัวลงในตะแคงภาพใจแจ้งมันเป็นเรื่องจำเจเพราะว่ามดลมมันที่ถวยหัวลงแล้วก็ทิ้งลงตกเอาถึงเหวนี่ตะเทพี่สาวจองชักพี่ชักจองสาวเอาสาวสาวสาวเอาสาวชักชักเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาจนตกหลังหัวปัดดินเลก็ว่า มันชีวิตคนเรานี่มันถ่ายกันก็ว่ามีวันมีเวรเวลามีลมแล้วก็เชิญขึ้นลอยเวลาลมหน่อยก็หมด เสน่ห์เวลาเงินจางพวกงานนี่ก็จากแต่คนรักจะมีมารวมเลยไม่มีนาไหนรักใหญ่ยืนยงแล้วก็ขึ้นที่ลงเหมือนกับลำน้ำทะเลเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินดาดีเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ ช่วงนี้พาไปฟังภาษาโคราชก่อนนะครับ เราฟังปูปูปูต้องถอนถอนถอนต้องถอนตะปู
ต้นกา ร แต่ละเมีย
ตั้งแต่ข้ามมันเริ่มสิ
เหลือแต่พ่อคนเดียว
เอาไหนยังตีโดโด
พอมัน จะเมินเฟ้ออยู่นั่น
รับรับหาผู้คนนั้นแล้วผู้คนนี้
น้องมา
ผู้คนนั้นโบ
เหลือพ่อคนเดียวนอกจากวายชน
ว่าที่ดูยังเป็นตาทะเล
ทรงเล เหลือพ่อคนเดียว โดดตายมัดมันโดด ใช่ล่ะ นั่นเป็นไรตัวกันมายังสละ
ที่ ไงมันจะ
ตลาดหนองเรือ
ไป นี่
เอ้ยยังอยู่
เวลาพอนึกได้ว่าจะไปเหมารถ ไปติดรถคาราโอเกะก็มีนะ
นี่ล่ะเขาว่าอยากจะไม่ได้นอน นอนเห็นอย่างเศร้าอ่อนลงแล้ว
ไปไปไปเหมารถ
น้อง
หนอง ไปกินข้าว
เจ้าบอก
ไปไปไปเหมารถ
ทางนี้ลองเพลงมาไห่เด้
หนองปานไปพัทยา
ทางนี้ลองเพลงมาไห่เด้นี่
ไปไปไปเหมารถ
เพลงเขาบอกแล้วไห่เด้นี่
หนองปานไปกินข้าว ไปไปไปเหมารถ หนองปานไปพัทยา
ตอนนี้เครื่องดื่มเรายังเหลือเยอะนะครับก็ขอให้บริกรของโรงแรมนะช่วยระบายลงทุกจุดนะให้มันแล้วเสร็จนะ